บทที่สี่ เขาเดินไปเคาะประตูห้องนอนใหญ่ แล้วเปิดเข้าไปโดยไม่รั้งรอ รจนีอยู่ที่หน้าต่างบานใหญ่ กำลังมองเหม่อออกไปยังลานบ้าน ร่างเธอเป็นเงาดำตัดกับลำแสงสุดท้ายของยามโพล้เพล้ เขาหนีไปได้ ตอนนี้ศิวกรคงอยู่ในทะเล ฉันรู้คุณผิดหวัง แต่ฉัน ผมรู้ เพราะอะไรคุณจึงทำอย่างนั้น ผมไม่ตำหนิคุณหรอก แต่ตอนนี้คุณควรระวังตัว คุณอยู่ในบัญชีแค้นของเขาแล้วล่ะ ใช่ เธอพึมพำกฤษณะหายใจลึก เธออาการแย่ยิ่งกว่าที่เขาคิด เสียงพูดของเธอไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิง ผมสั่งให้คนไปหมดแล้ว เธอนิ่งเงียบ พูดอะไรบ้างสิ คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือ ขอโทษด้วยนะคะ ฉันเพลียมาก อยากเข้านอนแล้วล่ะ อย่าพึ่ง เราต้องพูดกันให้รู้เรื่อง ฉันอยากนอน ได้โปรด บ้าหรือไง ทุกอย่างจบหมดแล้ว ฉันอยากได้ยานอนหลับ มันยังไม่จบ ผมไม่ยอมให้ยาคุณ เธอหันมาเผชิญหน้าเขา เขามองไม่เห็นใบหน้าเธอในความสลัวของห้อง แต่ร่างเธอตึงเครียดราวกับธนูขึ้นสาย เอามันมา ฉันต้องการมัน ยิ่งไม่สมควรใหญ่เลย ถึงเวลาที่คุณต้องเลิกหลอกตัวเองแล้วออกมาสู่แสงสว่าง เผชิญหน้าความจริงสักที ผมจะช่วยคุณทุกวิธีทางที่ผมจะช่วยได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาพูดถึงปัญหากันให้ชัดๆ เขาก้าวเข้าหาโคมไฟหัวเตียงแล้วเปิดมัน ในแสงสว่าง เขาเห็นความเจ็บปวดร่าร้าวรุนแรงและความว่างเปล่า ปรากฏบนใบหน้าซีดขาวของเธอ รจนี เราต้องพูดถึงมัน คุณมีชีวิตต่อไปแบบนี้ไม่ได้ คุณไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังพูดอะไร ฉันทำอะไรมันไม่ใช่เรื่องของคุณ ปล่อยให้ฉันอยู่ตามลำพังเถอะ
ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ นึกหรือว่าผมอยากทำแบบนี้ เอาล่ะ เล่าเรื่องบอยให้ผมฟังสิ ไม่ ออกไปนะกฤษณะ เธอหันหลังให้เขา เมื่อมองออกนอกหน้าต่างอีก บอย ลูกชายของคุณเกิดหลังจากคุณแต่งงานกับศิวกรได้หนึ่งปี ตามแฟ้มประวัติ คุณกับลูกชายใกล้ชิดกันเป็นพิเศษ แกเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อสามปีก่อน ศิวกรเป็นคนขับและได้รับสีบาดเจ็บเล็กน้อย ตอนนั้นคุณถึงกับแทบเสียสติ ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ถึงหกเดือน หลังจากนั้น คุณกลับมาทำงานอย่างเก่าและทุ่มเททุกอย่างให้กับงาน คุณมีบันทึกโดยละเอียดอยู่แล้วนี่ ฉันไม่จำเป็นต้องพูดอีก ต้องสิ ผมต้องการให้คุณเล่าเรื่องน้องบอยให้ฟัง หน้าตาแกเป็นอย่างไร เหมือนใคร เหมือนพ่อหรือเปล่า ไม่เหมือน แกชอบสีอะไรเป็นพิเศษ เด็กส่วนใหญ่จะชอบสีแดง แกชอบสีเหลือง แกเป็นเด็กเงียบขรึมหรือเปล่า เป็นบางครั้ง ตอนแกง่วง แกจะให้ฉันอ่านนิทานให้ฟัง โดยนอนหนุนตักฉันจนฉันอ่านจบ แต่แกมักจะหลับก่อนที่ฉันจะอ่านได้ครึ่งเล่มด้วยซ้ำ แกมีของเล่นที่โปรดปรานไหม แกมีตุ๊กตาหมีน่ารักตัวหนึ่ง พอมันเก่าฉันพยายามเปลี่ยนให้ แต่แกไม่เอา แกรักมันมาก เกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาตัวนั้น เธอไม่ตอบ ดูเหมือนความเครียดกำลังรบเร้าเธอ บอกผมสิ รจนี มันอยู่กับน้องบอย เธอพูดเสียงแผ่วเบา น้องบอยหน้าตาเป็นอย่างไรตอนยิ้ม แกมีลักยิ้มบนแก้มซ้าย เธอหันมาประจันหน้ากับเขา น้ำตากำลังไหลรินลงอาบแก้ม ดวงตาเธอเปี่ยมล้นด้วยความเศร้าเสียใจ น้องบอยเป็นเด็กดี มันไม่ยุติธรรมเลยที่แกต้องพบชะตากรรมแบบนั้น เขาข้ามห้องไปรวบเธอไว้ในอ้อมแขน สองมือประคองโอบท้ายทอยเธอ กดใบหน้าเธอแนบอก ผมเข้าใจ ที่รัก ผมเข้าใจ
แกเป็นเด็กน่ารัก เสียงของเธออูอี้แต่คำพูดยังดังต่อไปราวกับเมื่อเริ่มต้น และฉลาดด้วย แกฉลาดสมวัย ครูทุกคนพูดอย่างนั้น มือเธอรวบด้านหน้าของเสื้อเชิ้ตเขา ฉันรักแกเหลือเกิน คำพูดนั้นทำให้ลำคอเขาตีบตันจนรู้สึกปวด ความฝันล่ะ เป็นความฝันเกี่ยวกับอะไร น้องบอย มันเกี่ยวกับน้องบอยทุกครั้ง และมันจะเหมือนกันทุกครั้ง ในฝันฉันอยู่กับแกด้วยความสุข แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีอีกแล้ว เขาโยกตัวเธอเบาๆ ความเจ็บปวดรวดร้าวกำลังระเบิดในอกเขา เธอเจ็บปวดรวดร้าวแค่ไหนนะ ถ้าผมเป็นคุณ ผมคงฆ่าศิวกรกับมือ เขาพึมพำเสียงแหบแห้ง ฉันว่าศิวกรก็คงเสียใจ เหมือนฉัน ดูเหมือนเขาไม่รักน้องบอยเท่าไหร่ แต่หลังจากเราแยกกัน ดูเขาเปลี่ยนไป หลังจากอุบัติเหตุดูเขาเสียใจอย่างแรง ตอนฉันไม่สบาย ดูเขากังวล โอ้ ฉันไม่รู้ เขาคงรู้ว่า โอกาสเดียวที่จะได้อยู่กับคุณอีกคือ ต้องทำเป็นโศกเศร้าให้เหมือนคุณ กฤษณะพูดเสียงขรึม บ่ายนี้ เขาพูดเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย เธอหยุดน้ำตาไม่ได้ แต่อาการสะอื้นเริ่มลดความรุนแรงลง ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจเขา เอาหลับ ผมเข้าใจ ผมเข้าใจศิวกรดี เขาพูดเบาๆ แล้วอุ้มเธอไปหาเก้าอี้ แต่ผมไม่อยากพูดถึงเขาในตอนนี้ และนั่นไม่ใช่เรื่องที่คุณอยากพูดถึงในตอนนี้เหมือนกันใช่ไหม เขากอดเธอไว้ ไม่ เธอแนบแก้มเบียดอกเขา น้องบอยล่ะ อยากพูด หลายปีแล้วที่เธอไม่อยากพูดเรื่องน้องบอย แต่ตอนนี้เธอกลับอยากพูด งั้นเล่าสิ เล่าให้ผมฟังทั้งหมดเกี่ยวกับน้องบอย แขนเขาโอบรอบตัวเธอแน่น รจนีเล่าให้ฟัง ทันทีที่เริ่มต้นคำพูดเธอไม่ยอมหยุดพูด เธอนอนอยู่ตรงนั้นในอ้อมกอดของเขา เสียงพูดของเธอเลื่อนลอยไปกับโลกที่เธอสร้างขึ้นมาใหม่ น้ำตาเธอไหลรินนองแก้มเมื่อภาพอดีตปรากฏขึ้นแล้วหายไป เขานิ่งฟัง มือขยับลูบขมับเธออย่างแผ่วเบา เมื่อคำพูดหยุดลง เธอก็นิ่งเงียบ เธอนอนขดตัวเบียดแนบเขาเหมือนเด็กดูสงบศพอย่างประหลาด ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เมื่อเธอพูดอีก ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องขอบใจผมหรอก ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นไหม ค่ะ ดี หลายปีที่ผ่านมาผมสูญเสียคนที่ผมรักไปบ้างเหมือนกัน เมื่อใครสักคนจากผมไป ผมจะใช้ความเศร้าโศกนั้นให้เป็นประโยชน์ ใช้มันงั้นเหรอ ใช่ หลังจากผมยอมรับมัน ผมพยายามปรับความทรงจำทั้งหมด และความรักและปล่อยให้มันถ่ายทอดไปยังคนอื่น แต่ผมจะเก็บบางส่วนไว้ ผมยังไม่มีครอบครัวที่แท้จริง แต่มีเพื่อนมากมาย ทุกครั้งที่มีบางสิ่งเกิดขึ้น ผมจะมอบความรักให้เพื่อนๆของผมมากขึ้น ให้ความปกป้องและเอาใจใส่มากขึ้น ถึงตอนนี้พวกเขาทุกคนคงแบกรับมันไว้หนักอึ้งเลย ฟังดูแล้วชอบกลนะ ไม่หรอก ดีที่สุดเลย เธอพูดเสียงแผ่ว มันช่วยผมได้ คุณจะลองดูบ้างก็ได้นะ เขาจูบหน้าผากเธอ ตอนนี้ผมควรปล่อยให้คุณหลับดีกว่า ท่าทางคุณเพลียแล้ว เขาอุ้มเธอลุกจากโซฟาไปหาเตียง เขาวางเธอลงบนเตียงแล้วดึงผ้าห่มคลุมให้ คุณจะไปแล้วเหรอ เธอไม่อยากให้เขาไป คืนนี้บางสิ่งเกิดขึ้นในห้องนี้ ความใกล้ชิดได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว เขาส่ายหน้า ผมจะอยู่ที่นี่ เขาดับโคมไฟข้างหัวเตียง จากนั้นเอนหลังลงบนเตียงเคียงข้างเธอ แล้วกอดเธอไว้ในอ้อมแขน ผมคิดว่าความฝันคงจะกลับมาอีก แต่ผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ คุณไม่ต้องอยู่ก็ได้นะคะ ตอนนี้ฉันปกติดีแล้ว ริมฝีปากของเขาแตะสิเท้าผิวเนียนละมุนของแก้มเธอ หลับเถอะ ผมอยากอยู่ เธอถอนใจอย่างพึงใจ แล้วเบียดซุกแนบร่างของกฤษณะ การหายใจของเธอลึกสม่ำเสมอ เธอนอนตะแคงกอดเขา ขอบคุณสวรรค์ที่เธอหลับง่ายดายเหลือเกิน เขาลูบผมเธอ สายตาเหม่อมองอย่างเลื่อนลอยเข้าไปในความมืด เธอว้าเหวเหลือเกิน เขาสะท้อนใจ เขาพยายามปลอบโยนเธอด้วยปรัชญาของตัวเอง เป็นการเสี่ยงว่ามันจะไม่ได้ผล ในประวัติของเธอบ่งบอกว่า เธอไม่มีญาติหรือเพื่อนสนิท พ่อแม่ของเธอตายแล้ว เพราะเป็นเพราะความโดดเดี่ยวนี้เองที่ทำให้ความเศร้าโศกของเธอรุนแรงและเจ็บปวดร้าวรันทม และเป็นเหตุให้เธอหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องสูญเสีย ต้องมีสักวิธีที่ช่วยให้เธอมีชัยเหนือความโดดเดี่ยว เขารู้สึกว่าเขาอ่อนล้า พยายามเบิกตาไม่ให้หลับ คืนนี้เขารื้อทำลายภาพมายาที่เธอสร้างขึ้นมาจนเจ็บปวดหมดสิ้นแล้ว ตอนเธอตื่นเขาต้องพร้อมที่จะให้อะไรบางอย่างแก่เธอ เพื่อทดแทนการสูญเสีย เขาดึงร่างเธอชิดเข้ามาอีก ด้วยความรู้สึกของการปกป้อง
รจนีรู้สึกตัวตื่นแต่เช้ามืด เธอรับรู้ทันทีที่ตื่นว่ากฤษณะไม่ได้นอนคู่เคียงข้างเธออีกแล้ว มันไม่ได้ทำให้ตระหนก เขารับปากว่าเขาจะอยู่กับเธอ ไม่จากเธอไป เธอลุกขึ้นนั่งปัดปอยผมจากใบหน้า เขากำลังยืนอยู่ข้างประตูในเงามืด ผมอยู่นี่ทุกอย่างปกติดี ความสุขสงบและความปลอดโปร่งเกิดขึ้นในรู้สึกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณไม่หลับเลยเหรอคะ ผมไม่ง่วง อีกอย่างผมมีเรื่องต้องคิด แล้วคุณล่ะ ดีค่ะ เธอตอบนุ่มนวล ตอนนี้ตีสามกว่า คุณอยากนอนต่อหรือว่าจะหาอะไรรองท้อง ตั้งแต่เย็นวานคุณยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะ ดีเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นฉันอยากอาบน้ำ ก็เอาสิ ผมจะทำไข่เจียวไว้ระหว่างที่คุณอาบน้ำ เขาเปิดโคมไฟข้างหัวเตียง ดีค่ะ เธอลุกจากเตียงไปหาตู้เสื้อผ้า คว้าชุดชั้นในหอบเข้าห้องน้ำ แต่ตอนเธอออกจากห้องน้ำกฤษณะยังอยู่ในห้อง นอนเปิดประตูกว้าง ยืนในกรอบประตูแล้วมองออกไปยังลานบ้าน กฤษณะ มีอะไรเหรอคะ เธอก้าวช้าเข้าไปหาเขา เปล่าหรอก ผมอยากจะคุยอะไรกับคุณ เขาหันมายิ้ม คุยอะไรเหรอคะ บางสิ่งบางอย่างในสีหน้าของเขาทำให้เธอใจไม่ดี เขาจับมือเธอดึงออกไปลานบ้าน กลิ่นหอมกรุ่นของดอกไม้ลอยมาในอากาศ คืนนี้ผมคิดอะไรบางอย่างได้ ผมใคร่ครวญทุกอย่างซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่คิดหาทางออกเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมไม่ได้คิดเพื่อตัวเอง ถึงแม้ผมจะได้บ้างเหมือนกันก็ตาม และผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา ฉันไม่เข้าใจคำพูดของคุณ เขามองหน้าสงบขรึมของเขาแล้วหัวเราะ ปกติคุณเป็นคนขวานผ่าซากจะตาย ตอนนี้กลับมาพูดอ้อมค้อมเสียได้ ก็เพราะว่าผมกลัวว่าคุณจะรับได้หรือเปล่านะสิ เขาจับสองไหล่ของเธอกดเธอนั่งลงบนขอบอ่างน้ำพุ รับอะไรคะ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าผมรักคุณ คำถามของเขาทำให้เธอตระหนก เธออึกอักก่อนเธอกล่าวตอบช้า ฉันเชื่อว่าคุณรักฉัน คุณไว้ใจผมหรือเปล่า ไว้ใจสิคะ เธอตอบอย่างไม่ต้องคิด เขาคุกเข่าลงข้างเธอทันที แล้วกุมมือเธอไว้ คุณไว้ใจผมเถอะ ผมไม่มีวันทำให้คุณปวดร้าว จำสิ่งที่ผมบอกคุณเกี่ยวกับวิธีบรรเทาความเจ็บปวดของการสูญเสียได้ไหม จำได้ ฉันจำได้ แต่คุณไม่มีใครที่จะหันไปหาและระบายความเจ็บปวดไปให้ คุณไม่มีใครเลยที่คุณรักอย่างแท้จริง คุณกำลังจะบอกอะไรฉัน กำลังพยายามจะบอกว่า คุณต้องการใครสักคน เขาเงยหน้ามองเธอ สีหน้าของเขาเอาจริงเอาจัง ผมกำลังพูดว่า ผมอยากให้คุณมีลูกสักคน ลูกกับผม ลูก เธอสูดหายใจแรง ผมไม่ได้หมายถึงลูกที่มาแทนน้องบอยน่าย คนทุกคนมีลักษณะพิเศษของตัวเอง ทดแทนกันไม่ได้ และความรู้สึกของคุณต่อน้องบอยเป็นสิ่งดีงาม สดสวย และพิเศษ แต่คุณก็ต้องการใครสักคนที่จะทุ่มเทความรักให้ เขาพูดยิ้มยิ้มแล้วพูดต่อ ผมเคยคิดอย่างเห็นแก่ตัวว่า คนนั้นจะเป็นผม แต่ไม่ใช่ ผมเพียงแต่ว่า ผมอยากมอดลูกให้คุณสักคน เขายกฝ่ามือเธอมาจูบ กฤษณะ ความคิดของเธอวุ่นวายสับสนระคนด้วยความยินดี ผมไม่ได้ขอคำมั่นสัญญากับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับผมก็ได้ ถ้าคุณไม่ต้องการ ลูกจะเป็นของคุณอย่างสมบูรณ์ ผมจะเซ็นเอกสารให้ เขาเงียบครู่หนึ่งก่อนกล่าวเสริม ผมขอให้คุณพักอยู่กับผมจนคลอด ผมอยากดูแลและลูกของคุณ บ้าจัง เธอพึมพำรู้สึกความอบอุ่นประหลาดพิกลกำลังกอดกำเนิบภายในตัวเธอ จากท่าทีที่เขากำลังมองเธอด้วยความกระตือรือร้นเหมือนเด็กน้อย แบบเดียวกับที่น้องบอยมองเธอเมื่อแกทำอะไรผิดสักอย่าง ไม่ในใจว่าเธอมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง เธอชาวาบด้วยความประหลาดใจเมื่อตระหนักว่าความคิดนั้นผุดขึ้นมาอย่างง่ายดายเหลือเกิน ปราศจากความเจ็บปวดรวดร้าวอันคุ้นเคย ราวกับน้องบอยยังคงอยู่กับเธอ บัดนี้กฤษณะปลดปล่อยเธอเป็นอิสระจากความชอกช้ำสุดรุนแรงนั้นได้แล้ว น้องบอยจะอยู่กับเธอตลอดกาล
ไม่บ้าเท่าไรหรอก เราต่างมีความต้องการกันและกันอยู่แล้วนี่ กฤษณะพูดเลื่อนลอย รจนีแทบหัวเราะเมื่อนึกถึงความตรึงเครียดทางเพศ ระหว่างเขากับเธอในไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมร่ำรวยพอที่จะทำให้คุณอยู่อย่างสบาย และทำอะไรได้อย่างอิสระทุกอย่าง คุณคิดทุกอย่างเป็นระบบเลยนะ เธอพูดเบาๆ ผมคิดอยู่ทั้งคืน รวมทั้งคิดคำตอบไว้เมื่อคุณถาม แล้วคุณจะได้อะไรจากเรื่องนี้ เธอถาม ได้นิดหน่อย อย่างน้อยก็ได้คุณมาเป็นเมียของผมตั้งเก้าเดือน ได้ลูกคนหนึ่ง แม้จะไม่ได้เป็นของผมอย่างสมบูรณ์ในแง่นิติกรรม ก่อนคุณเข้ามาในชีวิตของผม ผมไม่คิดว่าตัวเองจะมีลูกกับใครได้เลย รจนีรู้สึกว่าน้ำกำลังอือหลังดวงตา ขณะเธอคิดถึงความสุขที่เธอเคยรู้จักเมื่อมีน้องบอย กฤษณะควรมีโอกาสพบกับสิ่งที่เธอเคยพบ เป็นคุณพ่อแสนดี อ่อนโยน ให้การปกป้องและรอบรู้ เขาไม่ควรสูญเสียความสุขนั้น ฉันทำแบบนั้นกับคุณไม่ได้ คุณไม่เข้าใจหรือ มันเป็นของขวัญอย่างหนึ่ง เหมือนของขวัญที่คุณให้ผม เมื่อคุณเล่าให้ผมฟังเกี่ยวกับน้องบอย มันเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างยุติธรรมแล้วล่ะรจนี ไม่ยุติธรรมเสียเลย คุณผิดแล้วล่ะ ผมต่างหากที่เป็นฝ่ายโชคดีเหลือหลาย คุณเหมือนคนปัญญาอ่อน เอาล่ะ ฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก ก็ได้ เขาบีบมือเธอเบาๆด้วยความรักก่อนปลายมันและลุกขึ้นยืน แต่มีคำถามข้อหนึ่งที่ผมอยากถามคุณ คุณอยากมีลูกหรือเปล่า เธออยากมีหรือเปล่า ตอนที่กฤษณะพูดว่าเขาต้องการให้ลูกกับเธอ เธอรู้สึกตกใจ แล้วจากนั้นจึงรู้สึกปิติอย่างรุนแรง ความเป็นแม่เคยนำความสุข ความอบอุ่นและความรักมาให้ แต่มันนำความหวาดกลัวและความปวดร้าวสุดแสนสาหัสมาด้วย เธอกล้าเสี่ยงอีกหรือ ไม่รู้สิ ฉันสับสนเหลือเกิน ผมเข้าใจ คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจได้ เขาหันไปอีกทาง ตรึกตรองดูนะ ผมเชื่อว่ามันเป็นคำตอบสำหรับเราสองคน บอกให้รู้ด้วยนะ เมื่อตัดสินใจแล้ว เขาหัวเราะแล้วพูดต่อ ผมอยากเห็นคุณอุ้มท้องลูกของผม คุณคงเป็นผู้หญิงท้องที่สวยที่สุด
ดวงตาเขามุ่งมั่นจริงจังจนเธอว่าบวิว คุณมีความคิดพิลึกในการโน้มน้าวใจผู้หญิง ลองตรึกตรองดูนะ เขาหันแล้วเดินกลับเข้าบ้าน เธอจะตรึกตรองได้อย่างไร ในเมื่อสมองและอารมณ์กำลังหมุนติ้วๆเหมือนลูกข่าง เธอต้องการลูกอีกคนหรือเปล่านะ ถ้าเธอมีลูก เธอจะใจดำพอที่ไปจากกฤษณะละหรือ ความรู้สึกทั้งมวลแสดงอาการต่อต้านความนึกคิดสุดท้าย เธอทำร้ายจิตใจใครไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกฤษณะผู้เมตตา สัตย์ชื่อ และเปี่ยมด้วยความรักในหัวใจ เธอไปจากกฤษณะไม่ได้ เธอใจหายขณะที่ความคิดสุดท้ายผุดขึ้นมาอย่างคาดคิดไม่ถึง จากความสับสนปั่นป่วนในใจ จากนั้นมันจึงกลายเป็นความเชื่อของความมั่นใจ ไม่มีทางคลอนแคลน ที่ไม่ต้องการไปจากกฤษณะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ๆ เธอต้องการอยู่ร่วมกับเขา อุ้มท้องลูกของเขา และมีความสุขกับรอยยิ้มอบอุ่นของเขาจบจนวันตาย เธอรักกฤษณะ มันทำให้เธอตระหนกรุนแรงพอๆกับข้อเสนอของเขาก่อนหน้านี้ เธออยู่ในลานบ้านต่อไปอีกหลายชั่วโมง มือมองเข้าไปในความมืด หลังจากแสงแรกของอรุณรุ่ง จุดความสว่างไสวัยในท้องฟ้า เธอเริ่มรู้จักกับความรู้สึกสงบสุข การตัดสินใจบังเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่ทำให้เธอหวั่นกลัว และปิติในเวลาเดียวกัน เธอไม่เพียงเต็มใจเผชิญกับการเสี่ยงด้านอารมณ์ของการตั้งท้องอีกครั้ง เธอกำลังจะยอมรับการท้าทายยิ่งใหญ่กว่านั้น ของการมีความรักเป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย รจนีต้องการลูก ต้องการกฤษณะ ความต้องการนี้ปรากฏชัดในหลายชั่วโมงที่ผ่านมา แต่ความรักที่เธอมีต่อเขา มันทำให้เธอตระหนกรุนแรงพอๆกับข้อเสนอของเขาก่อนหน้านี้ เธออยู่ในลานบ้านต่อไปอีกหลายชั่วโมง เมื่อมองเข้าไปในความมืด หลังจากแสงแรกของอรุณรุ่ง จุดความสว่างไสวัยในท้องฟ้า เธอเริ่มรู้จักกับความรู้สึกสงบสุข การตัดสินใจบังเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่ทำให้เธอหวั่นกลัวและปิติในเวลาเดียวกัน เธอไม่เพียงเต็มใจเผชิญกับการเสี่ยงด้านอารมณ์ของการตั้งท้องอีกครั้ง เธอกำลังจะยอมรับการท้าทายยิ่งใหญ่กว่านั้น ของการมีความรักเป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย รจนีต้องการลูก ต้องการกฤษณะ ความต้องการนี้ปรากฏชัดในหลายชั่วโมงที่ผ่านมา แต่ความรักที่เธอมีต่อเขามันเกิดขึ้นรวดเร็วเสียจนเธอไม่มั่นใจ ถ้าเธอจะบอกเขาว่าเธอรักเขา แล้วจะเป็นอย่างไร ความรู้สึกที่เคยเกิดกับศิวกรมันช่างแตกต่างกันกับที่เกิดต่อกฤษณะ บางสิ่งบางอย่างมันสับสนไปหมด เธอจะแน่ใจอย่างไรล่ะ ในเรื่องความรัก หรือเป็นแค่ความต้องการทางเพศที่มีอิทธิพลต่อจิตใจอย่างแท้จริง เอาละก่อนจะแน่ใจอะไร เธอต้องก้าวอย่างระมัดระวัง เธอเดินเข้าห้องรับแขกที่กฤษณะใช้เป็นห้องนอน กฤษณะคะ ผมยังตื่นอยู่ เขาเอ่ยเบาๆ ฉันต้องการลูก ฉันต้องการลูกของคุณ เธอกลืนน้ำลายลงคอ เขานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เธออยากเห็นสีหน้าของเขา จะเป็นอย่างไรถ้าเขาเกิดเปลี่ยนใจไปแล้วและกำลังนอนแช่งด่าตัวเองที่ให้ข้อเสนอแบบนั้น
ผมดีใจ เสียงของเขาหนักแน่น เขายังไม่เปลี่ยนใจ เธอรู้สึกคลื่นของความดีใจถาโถมเข้ามาหา ฉันอยากเปลี่ยนเงื่อนไขให้ยุติธรรม เราควรเซ็นสัญญาระบุว่าจะผลัดกันเลี้ยงลูกคนละหกเดือนในทุกๆปี เอาอย่างไงก็ได้แล้วแต่คุณ และฉันจะเลี้ยงดูตัวเองและลูกเมื่อแกอยู่กับฉัน คุณแน่ใจหรือ ฉันแน่ใจมากเชียวล่ะ เธอพูดในใจ รู้สึกความรักที่มีต่อเขาท่วม
ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม แล้วไปต่อกันในตอนหน้าได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ